สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เอ็กซ์จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับผมแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับเป็นแบบไหนนะครับที่มีราคานะครับผมอันดับแรกนะครับผมเหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับมีราคาแตกต่างกันนะครับ อ่าเหรียญแรกจะราคาพระเศียรเล็กเนี่ยจะราคา สองพัน ถึง ห้าพัน บาทที่เอ็กซ์รับซื้อนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะมีราคา สองถึงสิบ บาทเท่านั้นนะครับด้านหลังนะครับไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับพี่ๆมันจะแตกต่างกันด้านหน้านะครับผมอ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ พระเศียรเล็กกับตัวปกตินะครับ อ่านะครับผมพระเศียรเล็กเนี่ยลองดูได้เลยครับเพื่อนๆองค์พระองค์ท่านเนี่ยจะดูเล็กกว่าพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยพระเศียรใหญ่จะดูแบบ ใหญ่กว่าเยอะเลยครับจึงได้เรียกอ่าเหรียญแบบนี้ว่าพระเศียรเล็กนะครับผมแล้วก็ ไปดูตัวแรกเลยนะครับที่ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมก็จะเป็นดอเด็กนะครับเพื่อนๆดอเด็กจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับนี่ครับอ่าดอเด็กนะครับ พระเศียรเล็กจะไม่มีหัวนะครับมีจิ๊ดเดียวนะครับผมนี่ พระเศียรใหญ่นะครับดอเด็กเต็มตัวเลยนะฮะนะครับ แล้วก็หนังสือใหญ่มากตัวใหญ่มากนะครับสังเกตดู อ่าถ้าเป็นพระเศียรเล็กหนังสือบางมากนะครับผมแล้วก็เนี่ยลองลองสังเกตความแตกต่างได้นะครับผมด้านคอของพระองค์นะครับนี่ อ่าเสื้อของพระองค์ขออนุญาตใช้คำธรรมดาเสื้อของพระองค์เนี่ยจะชิดกับขอบผมเลยนะครับตัวที่ไม่มีราคาส่วนตัวที่มีราคาแพงเนี่ยมันจะห่างกันพอสมควรเลยครับคอจะดูยาวๆเลยนะฮะนี่ ดูนะครับระหว่างคอปกเสื้อนะครับกับขาพระองค์นะครับพระเศียรเล็กนี่จะดูยาวๆเลยนะครับวิธีการดูง่ายๆมากๆครับผมดูตรงคอเนี่ยครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับไม่แน่ใจว่าของตัวเองเนี่ยเป็นแบบสองบาทหรือแบบ สองพัน นะครับผมสามารถส่งภาพให้ X ประเมินราคาได้นะครับส่งภาพถาม X ได้นะครับว่าแท้ไหมนะครับ ว่าแท้ไหมและเป็นพระเศียรเล็กไหมนะครับผมเป็นตัวที่มีราคาหรือไม่นะฮะ โอเคครับผมใครที่ยังดูไม่ออกส่งภาพมาเลยนะครับ สวัสดีครับ